สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้จารย์หลอยได้มาบุกโรงงานปลาแดกนะครับพี่น้องที่พี่น้องสั่งจารย์หลอยไปนี่แหละนะครับนี่ครับปลาแดกนะครับนี่ปลาแดกตอนป่าน้ำโขงนะครับพี่น้องครับนี่แหละมื้อนี้ได้มีโอกาสดีนะครับมาหาคุณแม่นะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปคุณแม่ว่าถ่ายเลยว่าซั่นนะครับสิพาเขาไปเบิ่งนะครับว่า การเฮ็ดปลาแดกคุณแม่เพิ่นมีจักปุกนะครับแต่ว่าคุณแม่นั่งอยู่เดี๋ยวมาทักทายอีแม่จะเข้าก่อน ครับคุณแม่ครับสวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับโอ้ยมื้อนี้ดีใจหลายครับหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวเฮห้ามาหาอีแม่มื้อนี้นะครับแม่อยู่นี่เฮามีปลาแดกประมาณมื้อหนึงเฮาผลิตมื้อละจักจักปุกครับแม่
มันก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ปลาสิมี
แล้วแต่เนาะแม่เนาะ ครับแม่
อ่า
คือมื้อหนึงอย่างขี้ไล่ครับบ่ต่ำกว่า
มันก็บางเทื่อก็เป็นร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยบางเทื่อก็เป็นตันนั่นนะ
กระปุกนี่บ่แม่
อัน
ร้อยสองร้อยปุกนี่บ่ครับ
บ่ถ้าเราเอาลงโอ่งหั้นนะ
อ๋อครับแม่
อ๋อเป็นปลากิโลหั้นนะ
หมายถึงว่าโอ่งนี่บ่แม่โอ่งโอ่งนี่ร้อยร้อยโอ่งสิบ่แม่บ่
ร้อยกว่านี่ล่ะ
ครับผมป๊าดพี่น้องครับร้อยกว่าโอ่งนะครับคุณแม่ว่า
อ่าร้อยกว่าโอ่งนี่บ่หลายเด้นี่
ถือถือว่าบ่ทันหลาย
บ่ทันหลาย
คันมันมือเขาหลายๆนี่ได้แม่
มันมันปลาเฮาเฮ็ดเทื่อละหลายอยู่เทื่อก็เป็นตันสองตันพุ่นละเอาลงโอ่งอะนะ
ครับแม่ ครับผม อืม
ถ้ามื้อมันปลาขึ้นว่าซั่นซะ
ครับแม่
อ่าถ้ามื้อปลาบ่มีเฮาก็เฮ็ดมื้อละร้อยกว่าโล
ป๊าดปะ ครับผม
มื้อละห้าสิบหกสิบแล้วแต่ปลานะ
ครับแม่ครับ
บ่จำกัดค่ะ
ครับประมาณมื้อละตัน
ให้เดี๋ยวนี้มันก็สามร้อยสองร้อย
ครับ
กระปุก
สองร้อยสามร้อยปุกต่อมื้อเนาะโดยโดยประมาณ
ก็ก็ บ่ค่ะมันมันก็แล้วแต่มื้อเขาสั่งนะ
โอ้ครับแม่ครับเดี๋ยวคุณลูกขอ
ค่ะให้ให้บ่
คุณลูกขออนุญาตไปเบิ่งในเด้อ
จ้ะจ้ะ
ครับว่ามันมีจักปุกมีจักไหมีจักตุ่มจังไดนะครับผมอันนี้ขายปลาสดพร้อม
ขายปลา
เออเราลืมลืมถามคุณแม่เนาะมีปลาสดพร้อมเนาะแม่เนาะ
มีปลา
มี
ทุกอย่างค่ะ
มีปลาย่อนปลาเนื้ออ่อน
จ้ะ
ครับปลาหนัง
ปลา
ปลาเกล็ดจังซี่เนาะแม่เนาะ
ปลาเก็ดปลาตองปลาหยังมี
จ้าปลาสดแล้วก็ขาย
จ้ะ
ปลาแดกก็ขาย
ปลาเด็ดปลา
โอ้ยเดี๋ยวรบกวนนี่แม่ลูกเขาไปเบิ่งก็เด้อแม่เด้อ
จ้ะ
ไปพี่น้องครับตามจานร้อยมาบัดนี้เดี๋ยวจานร้อยสิบห้ามาเบิ่งนะครับมื้อนี้มาเอาปลาแดกน้ำอีเมียนะครับบุกโรงงานเลยนะครับปกติไปซื้อแต่อยู่ท่าด่านนะครับนี่มื้อนี้มาฮอดโรงงานเลยพี่น้องนะครับนี่ครับอันนี้คือปลาสดครับในเพิ่นใส่ถังไว้เนี่ยนะครับบ่ว่าสิเป็นปลาตองปลาเพี้ยปลาปลาปึ้งปลาปากปลาเปาะนะครับนี่คือคือปลาน้ำโขงสิมาร่วมอยู่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมใหญ่วันเถาะนะครับพี่น้องเนี่ยนะขออนุญาตเขามาเบิ่งทางในนะครับขออนุญาตคุณแม่แล้วแล้วว่าเขามาเบิ่งเลยว่าซั่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวจานร้อยก็เลยสิเขามาเบิ่งนะครับปื๊ดพี่น้องเอ้ยปูดปาดปีดโป้ยมาหลายเถอะนี่คือไหปลาแดกตุ้มปลาแดกล้วนๆพี่น้องครับโอ่งมังกรเมียนเบิดถีบพี่น้องเอ้ยพูดน่ะเป็นโกดังเลยพี่น้องครับเป็นโรงงานปลาแดกนี่แหละครับที่พี่น้องสั่งจานร้อยไปปลาแดกตอนป่าน้ำโขงนะครับนี่แหละครับมองกำเนิดจุดผลิตนะครับคืออยู่นี่มองนี่มองเดียวนะครับพี่น้องครับ อีเมลแล้วว่าประมาณมือละตันนะครับเฉพาะปลา นะครับมือละตันนะครับแต่ว่าตุ่มนี่มีอยู่ร้อยกว่าตุ่ม นะครับตุ่มมังกรเนี่ยนะครับมีประมาณร้อยกว่าตุ่มอีเมลแล้วว่า นะครับอืมพอละ นี่นะครับจารย์หลอยมา มาเอาสิบปุกนี่ถือว่าโอ้ยเศษเสี้ยวของเพิ่นเลยพี่น้องเลยนะครับปกติเขาเจ้าสั่งผู้ละร้อยปุก สองร้อยปุกนะครับเขาเจ้าสั่งไว้นะพี่น้องนะครับนี่ พี่ทั้งพี่นะครับ นั่นอีเมลแล้วกำลังบรรจุอยู่นะครับ อีเมลแล้วกำลังบรรจุอยู่ทางนี้นะครับ อันนี้คือกระปุกรุ่นรุ่นนี้เลยครับพี่น้องครับไม่รุ่นเดียวเลยครับพี่น้องนี่ นะครับกระปุกใหญ่นะครับ นี่นี่เด้ของจารย์หลอยกันซีเมียน นะครับอีเมลกำลังไฮอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ โอ้ยมือบ่ว่างบ่เป็นหยังเด้อแม่เด้อ <laughs> คุณลูกว่าเบิงน้ำนะครับคุณแม่ครับ อันนี้คือปลาตอน ตัวนี้ตอนหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่นปลาซอยตัวนี้
ปลาซอยอีแม่แล้วมานะครับพี่น้องครับ อันนี้คือปลาซอยนะครับนี่คุณแม่ไฮแบบ ปริมาณซ้ำกันเบิดเลยนะครับนี่คือปลาสวยนะครับอีแม่ละวานะครับ ปลาแดกปลาแดกบ้านเฮานี่แหละพี่น้องครับหอมตึงๆพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้
เออนี่ครับ อันนี้คือปลาแดกตอนน้อย
เจ้าไปหรือว่าสาม
ครับแม่ผมเอาไปสามปุกแล้วครับแม่ครับ
ยังสองเนาะเป็นสอง
ตอนน้อยเนาะพอดีนะครับตอนอันนี้ตอนใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อันนี้ตอนใหญ่พี่น้องครับหากระปุกนะครับรวมแล้วเป็นสิบปุกนะครับพี่น้องครับ ก็เลยได้ปลาย้อนน้ำเพราะว่าช่วงนี้ส่งของยากจารย์หลอยก็เลย สิเฮ็ดกับข้าวขายอยู่บ้าน นะครับพี่น้องครับเฮ็ดกับข้าวขายอยู่บ้านขายอยู่ศาลากลางบ้านเป็นกับข้าวถุงเป็นแกงถุงสินะครับพี่น้องครับแต่ว่าปลาแดกก็สิเอาเมื่อขายน้ำนะครับพี่น้องยังสั่งได้อยู่เป็นบางพื้นที่นะครับพื้นที่สีแดงอันส่งบ่ได้นั่นครับบ่เป็นหยัง นะครับแต่ว่าพื้นที่นี้ได้อยู่นะครับ ครบแล้วเนาะแม่เนาะมาเด้อเรือลูกซอยเด้อแม่เด้อให้บ่ยากเดี๋ยวคุณลูกยกเองนะครับ <coughs> มันไม่เป็นตะขาด <laughs> อ่ะ เอาไปก่อนแม่ได้ลูกมาเอาครับบ่ยากครับแม่ นี่มาแล้วมาแล้วนะครับ เอามาใส่รถเอามาใส่น้องบูบูมีไก่ด้วย นี่ครับปลาย่อน ไข่นะครับสิมาเฮ็ดไข่ไปโลขายแล้วก็หม่ำไข่ปลาหม่ำขี้ปลานะครับ โอ้คุณแม่ครับเอามาคุณลูกครับโอ้ย เฮ็ดเบิกสุดอ่างคุณแม่
ไปใช้หม่ำไปรับมาใช้หม่ำ
เฮ็ดเบิดสุอย่าง อันอยู่
ของยายหลุงบ่
อยู่ท่าด่านครับบ่ของคุณพี่เพิ่นที่เพิ่นขายไก่เนี่ยครับแม่ พี่อิหยังบุเพิ่นอัน เพิ่นว่าเพิ่นหนีโควิดมาแต่ทางเหนือพุ่นน่ะ ตะกี้เพิ่นเป็นครูสอนภาษาเพิ่นน่ะเพิ่นเลยมาขายเพิ่นมาใหม่ไหมแม่
มาใหม่แม่อยู่นั่นอยู่นั่งอยู่ข้างบ้านยายลุงน่ะนะ
เพิ่นมาขายใหม่ ครับผมเพิ่นมาขายใหม่
นางลุง มันกี่ปลานางลุง
เพิ่น ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสคือกันแต่เพิ่นก็เพิ่นก็ขายส่งให้ผมผมก็สิไปขายต่อนี่นะครับ
โอ้นี่ โอ้ตัวนี้ของเธอเฮ็ดแต่ว่าตัวนี้จะเป็นของยายหลุง
จ้า จ้าปุกละยี่สิบบาท ไปขายต่อคือกัน
นี่เป็นเป็นเป็นปลาแจ่วบอง
อ่าไข่ครับเอออันขี่มันครับตัวนั้น
โอ้เราไปใส่
มัม
เอ่อ
กระปุก
ขี้ปลาครับแม่
มันขี้ปลา
ครับอันนี้มัมไข่
เราไปใส่กระปุก
จ้ามีมัมไข่ก็มัมขี้มันนะครับ
ของนางลุงน่ะนะมัน
<laughs> โอ้ดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้นะครับได้มาบุกโรงงานปลาแดกของคุณแม่นะครับตั้งอยู่นี่จักปีแล้วแม่ครับ
โอ้หลายปี
หลายปีแล้วเนาะจนจื้อบ่ได้แล้วเนาะแม่เนาะ
นี่ระหว่างห้าสิบปี
ห้าสิบปีเป็นที่ตั้งพี่น้องครับการันตีความแซ่บความนัวปลาแดกบ้านเฮาอีแม่แล้ววะ
ปีเลยตั้งแต่ถนนบ่ทันมีแถวนี้
ป๊าดโธ่
ถนนแถวนี้บ่มี
ครับแม่ห้าสิบปีอีแม่แล้ววะ
แถวนี้มันเป็นไร่นา
มองนี่บ่แม่
แม่นค่ะเป็นไร่
อันนี้มาเทพื้นเอาไหมเนาะ
มาเทพื้นถมขึ้นใหม่เบิด
อืม อันนี้ขนาดอยู่ในอำเภอเลยพี่น้องครับอยู่ในอำเภอเขมราฐเลยพี่น้อง
บ่ได้โฆษณา
ครับบ่เคยโฆษณาแต่ว่าพี่น้องทางร้อยเอ็ดก็มาเอาอีเมลแล้วว่า
แม่นค่ะร้อยเอ็ดสารคามขามสกลนคร
ทาง ผู้น่ะมาก มาเอาแต่ละเทื่อผู้ละร้อยสองร้อยปุก
แม่นคนละร้อยมาแต่อุบลก็มาเอา
นั่น ครับแม่
มาแต่อุบล
ป๊าด แสดงว่าอยู่นี่คือกระจายไปหลายจังหวัดเติบ
แถวอำนาจมาคือกันแถวตะการนี่มื้อแลงนี่ตะการเขาก็สิมาเอาร้อยกับ
ครับ ครับครับ ครับผม มื้อแรกเนาะอำเภอตะการมาเอาร้อยกระปุกนะครับอีเมลแล้วว่านะครับโอ้อ้ายเพิ่นกำลังเอาปลาออกเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งอีกข้าวก่อนขออนุญาตนะแม่เด้อ <laughs> เห็นเพิ่นเอาปลาออกมาแล้วขออนุญาตไปเบิ่งนำเพิ่นกันพี่น้อง จังไดก็ได้เบิ่งแล้วเบิ่ง เฮ็ดมันสุดขุดให้มันถึงเพิ่นว่า มามามาเบิ่งน้ำอ้ายเราอีก คุณแม่เราว่าตั้งอยู่นี่ประมาณห้าสิบปีเป็นที่ตั้งพี่น้องครับการันตีความแซ่บความนัว อันนี้คือปลาสดๆครับอ้ายไส้เพิ่นขึ้นมาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้ายไส้ ปลาหยังครับตัวนี้ อุ้ยมันคือปลานั่นแท้ มันคือปลาอัน ปลาย้อนผมเนี่ย ปลาย้อนใหญ่ดิ <laughs> เปิดนี่ครับพี่น้องครับนี่ ปลาหนังปลาเนื้ออ่อนนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นอัดน้ำแข็งไว้ นะครับเสียไปลงตลาดบ่อ้ายตัวนี้ โอ้ตัดหัวเขาเจ้าสั่งเนาะ ครับผมเอาตามสั่งคือกันครับเนี่ย อันนี้คือปลาเนื้ออ่อนพี่น้องครับ เอาไอ้ไส้ไปเลยครับผม นี่นะครับ บาดโถแมนเบิดที่พี่น้องครับเนี่ย เลี้ยงกันอยู่นี่มีตั้งแต่ตู้ปลานะครับ อันนี้ปลาตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดปลาแดกได้พี่น้องเฮ็ดเป็นปลาหนัง นะครับส่วนปลาเก็ดก็สิใส่ปลาน้อย นะครับเป็นปลาขาวสวยเป็น ปลาน้ำโขงนะครับหลักๆนี่นะครับ นะย่างเข้ามาทางนี้ก็มาเห็นไหปลาแดกหอมครับที่พี่น้องครับเข้ามานี่ได้กินอายเลยนะครับพี่น้อง คุณแม่ก็กอกปลาแดกอยู่นี่เพิ่นว่า ทางอำเภอตะการสิมาเอาลอยกระปุกนะครับคุณแม่ต้องเฮ็ดให้ท่านมื้อนี้นะครับพุ่นนะครับ โอ้ยบรรยากาศนะ สุดยอดเลยความหอมนะครับพี่น้อง ยืนยืนอยู่ในดงปลาแดกนะครับพี่น้อง <laughs> จานร้อยยืนอยู่ในดงปลาแดกนะครับพี่น้องครับหอมครับ ทึ่งปลาแดกปลาสด การันตีความแซ่บความนัวอีเมลแล้วว่าเฮ็ดมานี่อยู่นี่ห้าสิบกว่าปี นะครับ กับประมาณว่าชัวอายุคนผู้หนึ่งพุ่นละกันสิเว้าแบบบ้านเฮานะครับพี่น้องห้าสิบปีนี่บ่แม่นของของคอยเด้อพี่น้อง นะครับการันตีความแซ่บความนัวอยู่นี่เป็นเวลาห้าสิบปีแล้วว่าซั่นอีเมลแล้วว่า นะครับผมตั้งแต่อยู่นี่เป็นไร่นาเป็นป่า นะครับตอนนี้จนเป็น <laughs> จนเป็นบ้านเป็นที่พักแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ฟืนไฟเขาหอดเบิดแล้วเนาะ
แม่น
ตะกี้ก็สิบ่มีฟืนมีไฟ
แต่กี้มันมันมีทงมันเป็นท้องนา
ครับแม่
แถวนี้บ่มีบ้านดอกมีบ้านสองสามหลังเดี๋ยวนี้อ่าบ้านนั้นโนนนาลีนาวัดป่านี่
จ้า ครับแม่
เขาไม่เลี้ยงสัตว์แต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาเป็นโฉนดเบิดแล้ว
อื ม โอ้ครับแม่ครับเอาจะได้กันนี่ล่ะพี่น้องครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณแม่มาเบิ่ง อ่าโกดังปลาแดกใหญ่ที่สุดในอำเภอเขมราฐวันต่อนะครับหนึ่งเดียว
บ่
ส่งไปหลายจังหวัดพร้อม
บ่มีบ่มีผู้เฮ็ด
บ่มีผู้ใดเฮ็ดมีหม่องนี้หม่องเดียว
อ่าปลานี่แม่สิไปเอาอยู่กรุงเทพบางเลนนครปฐม
ครับ ครับผม
แล้วก็สิมาเอาอยู่เขื่อนป่าสัก
ครับ
แล้วก็อยู่เขื่อนลำปาวแล้วอยู่เขื่อนกาญจนบุรีเดี๋ยวสองสามมื้อเพิ่นก็มาส่งอีก
ครับผม จ้า อือหลายๆแนวเนาะแม่เนาะหลายๆอย่าง
แม่นค่ะสิส่ง
รวมไปถึงปลาน้ำโขงเฮานำนะครับ
แม่ก็สิส่งไปพิบูลเดี๋ยวนี้ก็ส่งอุบลส่งวาริน
จ้า ครับแม่
ส่งอำนาจส่งมุกดาหาร
โอ้ยคักหลายคักหลาย
แล้วแต่แล้วแต่แม่ค้าสิสั่งนะ
<laughs> ครับแม่เอาขอบพระคุณหลายๆเด้ออีแม่เด้อนะครับขอบพระคุณหลายๆครับหมันยื่นหมันยื่นคุณแม่ครับร่ำรวยร่ำรวย
จ้าสาธุสมสุข
นะครับผมขอบคุณให้ลูกไส้มาถ่ายคลิปมื้อนี้นะครับผมมาพี่น้องครับฝากติดตามช่องร้อยผ้าเลาะเฮียห้าชาแนลเด้อขอบพระคุณอีแม่หลายๆครับผม
วันนี้
ไปแล้วพี่น้องครับไปแล้ว